นี่คือยาวสุดใช่แต่ว่าตอนนี้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็โอเคแต่เป็นผู้ชายมันสั้นไป
แหมขายของตัวเองแล้วพูดเก่งเลยนะ
ก็เหมือนแบบบีบน้ำนมลงนี่ได้เลย ไม่ได้พูดเก่งแต่ว่ามัน
ใบนี้ดีบีบน้ำนม
แม่แล้วก็ลงอันนี้สำหรับแม่ลูกอ่อนใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปร้านน้องๆคนหนึ่งน้องนี่น่ารักมากหมวยมาเลย ไทยสไตล์ Chinese girl
ราคาได้ไหม
น้องรักน้องรัก
เนี่ยเราจะพามาร้านนี้เลยนะคะ
ไหนร้านไหน
ร้านนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่PADA
โอ้ย
ตอนนี้เราก็พามาร้านที่2นะคะชื่อร้านPADA Brand Name ก็อยู่ในโซนสยามวันนะคะ
ใช่ มันจะเป็นแบบ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายหลากหลายค่ะก็จะมีทั้ง
ของ สไตล์ครูพี
Chanel มี Gucci
สไตล์ครูพีเลยเนี่ย
เนี่ยร้านนี้เป็นสไตล์ครูพีก็จะเป็นพวก Celine Fendi อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะว่า
บอเตก้าอย่างงี้
ราคาเป็นยังไงบ้าง
ไม่หรอกมันเป็นไอ้
ไม่หรอก
นี่รุ่นใหม่
ชอบกระเป๋าใบนี้
โอเค
ไหนลองห้อยลองสะพายดูเหมาะ
มีของใส่
อ๋อ 33,000
33,000 The Pouch นี่มันรุ่นใหม่เพิ่งออกเลย
อ๋ออุ๊ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่ากำลังแบบว่า
แล้วหนังมัน smooth เขาเรียก butter calfskin
นี่ไม่นี่จะว่าจะไปเที่ยวเขาใหญ่ได้ป่ะไม่ได้ใช่ไหมต้องไปทะเล
ได้เขาใหญ่ก็ได้
ต้องไปทะเล เขาใหญ่เขาใหญ่ไม่ทีนี้เขากำลังมาเลยนะเนี่ยโอท็อปใช่ไหม
อันนี้มันจากใบ palm leaf
โอ
อันนี้ผมไป้หาข้อมูลมาละ
เอา โอ้โห ไม่ตอนแรกพี่เข้าใจว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์โอท็อปเหรอคะ
ไม่อันนี้มันเป็นของที่มันดูบ้านๆแต่ luxury
โอ้โห เท่าไหร่
อย่างเงี้ย
คะใบนี้ เฮ้ยถูก
อุ้ย 14,000ถูกจริงถูกจริง
เอาไว้
ไม่เพราะผมอะเคยไปที่ช็อปคือที่ช็อปมันไม่ได้แพงมากนะแต่ว่ารอ300คิว
โอ้โห
ตอนนั้นที่ไปที่ช็อปโรยเว่รอนิดเดียวเอง300คิว
300คิวแต่ถ้าซื้อที่นี่เลยซื้อได้เลยใช่ไหมคะที่
สำหรับไซส์เล็กนะไซส์เล็กกับไซส์กลาง
14,000
14,000
โอ้โหต้องรอไหมคะ
ดีไม่ดีต่อได้อีกหน่อยด้วยเนี่ย
กี่คิว กี่คิวคะ
ไม่มีคิวเลย
ไม่มีคิว เอาต่อได้อีกหน่อยโอ้
แล้วราคากับสีแทนเท่ากันปะ
19,000ค่ะ
เนี่ยสีนี้มันจะเป็นเขาบอกว่าเรื่องไซส์กับเรื่องสีเนี่ยมันจะต่างกันเล็กน้อยในแต่ละใบอะเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอันนี้ 19,000 เพราะว่าอันนี้ตัวรอเลยตัวรอ
อ๋อโอเค
ก็เรียกว่าตัวรอประมาณ300คิว
โอ้โห ใบไหนอีกใบไหนอีก
นี่ไง Prada เนี่ย น่ารักช็อปไทยเหรอมันมีสายเดียวเหรออ๋อมันมีลูกด้วยเดี๋ยวนี้นี่ไงใส่กับสายสะพายคล้ายๆของหลุยนั่นน่ะ40,000เหรอ Prada ในช็อปไทยราคารุนแรงดี
ใบนี้ดีกว่าจ้าขอดู
อะไรวะ
Speedy Mini เนี่ยใบเนี้ยพีทกำลังมาเลยนะ
ใช่ครับ อุ้ย ปี20
ราคา 37,000
โห
โอ้ยแต่ก่อนมันสี่กว่าเลย
อ๋อ
ปีที่แล้วอะสี่กว่าเลย
ตัดได้ไหมตัดได้ไหม
ได้37ได้ไม่เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง
<laughs> ต่ออีกนิดนึงต่ออีกนิดนึงได้ไหม
ต่ออีกนิดนึงได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่มีใบไหนน่าสนใจอีก
เดี๋ยวนี้กระเป๋ามันนั่นพี่มันเหมือนกับไม่ได้ไว้ใช้อะไรอะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เสริมบารมี
อ๋อนี่ดูบารมีดีขึ้นเลยเหรอแต่ถ้าไม่มีเอาลองไม่มีก่อน
เนี่ยดู ดูในนี้ผมไม่มีอะไรเลย
เออไม่ถ้าไม่ใส่ก็คือบารมีจะไม่มีเลยใช่ไหม
เดี๋ยวโอ้โห
ไม่มีจริงอ่ะเออจริง
เขาใส่เป็นไงครู
พอไม่มีคือบารมีหายเลย
เนี่ย
ใส่อะครูถ้าใส่
ใส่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 
เฮ้ยก็เนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะ
เออ
ดูแบบ street boy อ่ะ ผมอยากได้อันนี้อันนี้ก็กำลัง
เออ กำลังมาเลยใบเนี้ยอุ้ยไม่ใช่แจ็คกี้แจ็คกี้ใช่ไหม
สามแหละดูแล้วอ่ะ สามแหละ
ไม่พี่ชอบใบนี้
ฮะ
ใบนี้
เออแจ็คกี้อะไร
แจ็คกี้ แจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้ใช่ไหม
เออ
ฮอตบิด แจ็คกี้บ้าแจ็คกี้บออะไร มุกอะไรแบบไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรอย่างงี้หรอก
ไม่ มุกไม่รู้จริง
มามุกพี่
ใบนี้อะไรนะอีกที
มุกไงแจ็คกี้ไง
มุอ๋อแจ็คกี้
เออ
เท่าไหร่จ๊ะ
เลิกทำเพื่อไป
เท่าไหร่นะ
59,000
เหมือนโอ้ย
59,000ถูกอ่ะ
ปกติมันต้องหกกว่า
เอออุ้ยสวยสวยนี่ใส่ได้หลายอย่างในเวลาแบบลุกทำงานไหม
ไม่ละบารมีครูพีชคือต่อได้อีกหน่อยด้วยประเด็นนะ
เออจะมา ไม่แล้วแบบลุกคนทำงานเนาะแบบว่าใส่ไปทำงานอะไรอย่างงี้ได้ป่ะเนาะ
เออไม่กำลังมาแล้วปรับได้สองระดับ
เออแล้วใส่แบบคาดจักรแลอะไรอย่างเงี้ย เออเธอลองคาดดิคาดจักรแลดูสิคาดเธอได้ไหม
นี่ไงเห็นไหมโอ้โห
ติด
มันใช้ยังไงวะไอ้ใบ
ติดจักรแล
มันใช้ได้จริงไหมอ่ะไม่มันติดศอกอะครับ
ติดจักรแลยื่นมืออย่างงี้
มันเป็น defect หรือเปล่าไอ้ตัวนั้นอ๋อสไตล์อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเวลาหยิบของก็สะดวกเห็นไหมมันก็จะแบบ
อืม
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ใบอื่นเถอะ
ใบที่เหมาะกับครูพิษเดี๋ยวครูเจี๊ยบเลือกให้ดีกว่ามาจะวันเกิดเธอใช่ไหมพี่เลือกให้ใบหนึ่ง
มัน ใช่ มันเกิดพี่
ไม่จ่ายเองนะเอางี้ดีกว่าจะวันเกิดพี่วันที่10นี้เธอเลือกใบไหนให้พี่ที่เหมาะกับพี่ที่เหมาะกับลุคพี่อ่ะ
ที่เหมาะกับลุคพี่ใช่ไหม
เออมาที่เหมาะกับลุคพี่
ไหนดีนะคนแบบว่าภูมิฐาน
แบบไหน อ่า
นะ
อืมอ่า
เนี่ยใบนี้ดีกว่ามันดูสมัยใหม่มันดูแบบ
ใหม่เกินครับอันนี้ใหม่เกิน
ดูยาแนวแตกๆแล้วมัน
ปี 2022
เออ เหมือนจะครอบครัวแตกแยกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ พี่ดูหน้าพี่ด้วย
อ่ะ นี่ไง
มันได้เหรอ
เนี่ยอะไรเก่าๆดีอ่ะ เหมือนน่าจะร่วมสมัยยุคที่พี่เป็นวัยรุ่น
คำจริงวะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยคำน้ำตาแตกเลยพีทได้เหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่มันอะไรมัน
มันเสียบุคลิกไหมอ่ะ
เหมือนพี่วัยรุ่นนะผมมองแล้วเหมือนพี่ตอน
ไม่แต่ถ้าถูกก็เอาเขาถูกก็เอาไว้ใช้เท่าไหร่นะคะใบนี้
อ๋อ 5,900
โอ้โห
โอ้ยได้ฟรีฟรีได้ฟรีเลยใบนี้อ๋อ
ถูก ใช่
เออถูกมาก 5,900
ถูกมาก
เออ
ถูกมาก5,900แต่มันก็เป็นตัวทำอีกรอบหนึ่งเป็น Neo Noe มันก็พาให้
อืม
กระเป๋าอันนี้ราคาขึ้นมาแต่ใบเนี้ย5,900เอง
โอ้โห
อย่างถูก
เหมาะใช่ไหมเหมาะเธอซื้อให้พี่ได้ไหมซื้อให้พี่ซื้อให้พี่
ดูดิเนี่ย เรียงโหมันก็แพงไปของขวัญนะ
เออซื้อให้หน่อยนิดนึงลงทุนหน่อย
ซื้อให้ผมอยู่ 4,000 นี่มาเอาชาแนล โอ้โหมีแต่คลาสสิกทั้งนั้นเลยเนาะ
เออใช่
กล้าเก็บคลาสสิกเหรอมีไว้ก็ตุนเพื่อราคาขึ้นเพื่อราคาขึ้น
บาลองบาลอง ใช่ใช่บาลองบาลอง
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
บาลองไม่บาลองบาลองเดี๋ยวจะพูดเรื่องบาลองเนี่ยใบนี้ครูพีท
ทำไม
เดี๋ยวนี้สมัยก่อนบาลองต้องเป็นหมุดหมุดไม่ใช่หรอทำไมอยู่นี้เป็นแบบนี้แล้ว
ใช่ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วมันก็จะ
ดีไซเนอร์เหรอ
ใช่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ก็จะเล่นโลโก้มากขึ้นแต่ก่อนบาลองนี่ก็จะแบบหมุดหมุดหนังหนังอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนี้
อ๋อ อืม อืม
ตอนนี้มันก็จะไม่หมุดไม่หนังละก็จะเล่นโลโก้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องบาลองด้วยใน EP หน้า
ใน EP หน้าเนาะเรื่องบาลอง
ใช่ฮะโอเคอย่างชาแนลเนี่ยราคาดีแน่นอนแหละเอาจริงหอม
โอเคค่ะ
อันนี้190,000
190,000 199,000ไม่ถึง 200,000
ตอนนี้ราคาขึ้นมือหนึ่งนี้
มันขึ้น 2ไปแล้ว
235 แล้ว
235 ถูกไป 35,000ไปซื้อกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
อืม
ได้เลยโอ้ยอีก 35,000ซื้อเนี่ยก็ซื้อนี่ได้อีกใบหนึ่งอ่ะเพิ่มอีกหน่อยนึงอ่ะเพิ่มอีกหน่อยนึงได้นี่อีกใบหนึ่งเพิ่มอีกหน่อยนึงเพราะนี่40,000กว่าบาท
ได้สองใบเลย อ้าว
แค่ฉันมีเธอเห็นไหม
ฮัลโหล
ปิดเสียงบ้างเถอะ
ได้